ที่การชุมนุมต้องปรับวิธีการรับส่งนักเรียนนะครับทั้งก่อนเข้าเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนหลังประสบปัญหาการจราจรติดขัดล่าสุดโรงเรียนในเขตดุสิตต้องตัดสินใจปิดโรงเรียน 9 แห่งนะครับเพื่อประเมินสถานการณ์การชุมนุมชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณสิริพร ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา
แม้จะต้องทำเวลาอย่างเร่งด่วนในการลงจากรถที่ผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานที่หน้าโรงเรียน แต่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัด พวกเขาก็ต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า การเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน โรงเรียนสตรีวิทยาวันนี้ จึงแตกต่างจากทุกๆวันที่ผ่านมา ทันทีที่ผู้ปกครองจอดรถบริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทยา นักเรียนก็จะรีบลงจากรถเพื่อเดินเข้าไปภายในโรงเรียนทันที เป็นอีกหนึ่งในวิธีการหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเช้า ซึ่งปกติถนนบริเวณนี้จะมีปริมาณรถที่มากอยู่แล้ว เมื่อมีการชุมนุมอยู่ใกล้บริเวณโรงเรียนทำให้ผู้ปกครองจะต้องวางแผนในการเดินทางเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้การปรับตัวของผู้ปกครองและเด็กนักเรียน ยังต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่การตื่นนอน ต้องปรับมาเป็นเวลาเช้าขึ้นกว่าเดิม มีการวางแผนในการเดินทางมาโรงเรียน การศึกษาเส้นทาง เพราะถนนบางเส้นทางถูกปิด
ต้องมารับมาส่งลำบากอะค่ะ ต้องไปอ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถก็ติดเยอะ
ค่ะ จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ต้องรีบออกให้เช้านะคะ แต่พอดีแบบเด็กอะเนาะบางทีเช้าๆมันตื่นแล้วก็กิจกรรมก็เยอะ ยังต้องอะไรบางอย่างกลัวลืมก็ต้องจัดตารางจัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ช้าแล้วพอมาเจอก็ยิ่งช้าใหญ่เลยอะ
เช่นเดียวกับโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรที่มีการเรียนการสอนเพียงครึ่งวัน หลังกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนมาชุมนุมบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ทำให้ผู้ปกครองต้องเร่งมารับบุตรหลานกลับบ้านทันที
ตอนนี้กั้นหมดแล้วไม่ให้เข้าไม่ให้ออก
ตำรวจแจ้งก่อน
ค่ะ ไม่ได้แจ้งค่ะแต่ผู้ปกครองบอก แล้วเราก็เลยเดินกันออกมาดู เดินกันออกมาดูแล้วก็เลยผู้บริหารเลยตัดสินใจให้โทรตามผู้ปกครองมารับ
ก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเกิดเหตุอะไรอะค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันก็คาดการณ์ไม่ได้ว่า
ใช่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ภาวนาให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ให้แค่เป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ให้มีเหตุการณ์อะไรอะเพราะเราห่วงเด็กเพราะว่าเด็กเด็กทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย เด็กนักเรียนอะ ก็ห่วงทั้งลูกตัวเองทั้งลูกเพื่อนๆอย่างเงี้ยเนาะ
ขณะที่ล่าสุดโรงเรียนในพื้นที่เขตดุสิต 9 แห่ง และโรงเรียนใกล้พื้นที่การชุมนุม ประกาศหยุดเรียนในวันพรุ่งนี้ และจะประเมินสถานการณ์ในช่วงสุดสัปดาห์ หากเหตุการณ์ส่อรุนแรง อาจปิดการเรียนเพิ่มเติมในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ สิริพร ปลักกวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus